ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้านะครับผม หู Cherub Coronet นะครับผมนะ ซึ่งผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าราคาจากราคา หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน นะ จะลดลงมาเหลือประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ได้นะครับผมนะ แล้วหูชิ้นนี้นะฮะตั้มสองเก้าทำมาในราคาไม่ถึง หมื่นสี่พัน นะฮะ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมกำลังจะทำหู Cherub Coronet นะครับ หลักวิธีการทำนะฮะ ก็จะต้องมี Feather of Seraphim นะฮะสิบอันนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นวัตถุดิบในการทำ Cherub Coronet นะครับหนึ่งอันนะฮะ ซึ่งผมได้เตรียมมาหมดแล้วนะฮะ ผมได้ทำการนะครับ ดึงในพรนะครับ แล้วก็ลดภาษีนะครับผมนะ ได้มาในราคา เก้าสิบสาม เอ็ม สักส่วนใหญ่ มี เก้าสิบสี่ เอ็ม อยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ในกลุ่มนะฮะคนรับอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมนะ ซึ่งในพรเทล่าณตอนนี้นะครับที่ตั้มสองเก้าอัดคลิปเหลืออยู่อันเดียวนะฮะ พอดีทักไปลดภาษีแล้วเขาไม่อยู่จอนะฮะ ก็ ไม่ได้ซื้อกับคนนั้นเจ้านั้นนะฮะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม ซึ่งในการทำ Cherub อันหนึ่งนะครับ หรือว่าเซราฟิมทองนะฮะ ก็จะต้องใช้ขนนก อันนี้นะครับสิบอันเลยนะในการทำนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับผมนะ โอ้บอกก็เลยเพื่อนๆ ผมตีไว้ไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะ ไอหูชิ้นนี้นะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะลงนะฮะ ซึ่ง มาวันนี้นะฮะ มีไข่ใหม่เข้ามานะครับ มันลงจริงเว้ย คนเทขายกันเยอะจริงนะครับ บางคนขายไปแค่พัน เอ็ม นะฮะพัน เอ็ม ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ เออ ซึ่งใครได้ได้หัวนี้มาผมบอกเลย ผมบอกเลยนะครับว่าสายแอมโบนะครับ ใช้อีกยาวจริงๆนะฮะ ซึ่งคุณสมบัตินะฮะ ที่ดูคร่าวๆตรงนี้นะครับ คือ up int หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ Attack เลยครับ บวก สองร้อย เลยนะฮะ บวกตรงๆเลยก็คือความแรงเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็ได้โบนัสพิเศษด้วยนะฮะ ก็คือตีบอสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น choice ที่อยู่ๆก็เขียนเพิ่มขึ้นมานะ ซึ่งสบายมากนะ เราสายวนดันอยู่แล้วนะ ก็ต้องการนะ damage ต้องการตีบอสแรงอยู่แล้วนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาทำกันนะฮะ ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตั้มสองเก้าเดี๋ยวจะไปยิงบอสให้ดูด้วยนะครับผม เผื่อใครอยากจะทำก่อนที่จะวันที่ ยี่สิบ นี้เหลือเวลาอีก ห้า วันนะฮะ ก็ใครที่เล่นเลนสายแอมโบนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ กล่องอันนี้อยู่ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันในพรได้ ผมซื้อมา ยี่สิบ กว่า เอ็ม นะ <laughs> อ่ะ กดกล่องนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีให้เรารวบรวมนะฮะ วัตถุดิบทั้งหมด สิบ ชิ้นนะ ก็คือขนนกนะฮะ อันนี้ก็เพื่อนๆต้องไปหาซื้อเอานะฮะ แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปนะฮะ ตั้มสองเก้าเชื่อว่าขนนกน่าจะหายากแล้วนะครับ เพราะว่าตั้มสองเก้าเนี่ยได้ทำการดึงในตลาดเนี่ยขอลดภาษีมาได้ประมาณ เก้า ล้านนะฮะ อีกล้านหนึ่งลดภาษีไม่ได้ต้องยอมดึงจริงๆนะ อ่ะนะครับก็ นี่ครับเราก็ทำการรวมไปนะ อันนี้ก็คือเป็นวิเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ที่ตั้มหนองก้าทำของที่แพงมากๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับในตัวนะฮะก็ใช้ทั้งหมดสิบชิ้นนะฮะ ขนนกต้องดูดีๆนะฮะต้องเป็น Father of Seraphim นะฮะมันจะมีรูปเหมือนกันด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ชื่อนี้นะเพื่อนๆระวังเกียนด้วยนะครับผมอันนี้เตือนไว้ก่อนนะใช้ทั้งหมดสิบอันในการรวมนะนี่ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะแบบไล่กันเป็นเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือของในของไอเทมชิ้นเดียวในเกมนะฮะที่มีมูลค่านะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะฮะที่เพื่อนๆกำลังจะเห็นกันนะฮะนี่
Wow!
โอ้ ได้เปลี่ยนใช้หูสักทีนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งราคาก็จับต้องได้ที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับโหผมทำมาไม่ถึง หมื่นสี่พัน ทำมาได้ยังไงนะครับผมนะ โอ้ผมลองลงทุนกับช้อยนี้ประมาณ เก้าร้อย เอ็ม นะฮะ โอ้โห เก้าร้อย กว่าๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับเราจะ ทำการสร้างหูเซราฟิมทองขึ้นมาแล้วนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ฟึบโอ้โห Cherub Coronet นะครับ อันนี้ครับเพื่อนอันนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นอะไรที่สวยงามที่สุดเท่าที่เห็นมาเลยนะครับผมนะโอ้โห ของจริงนะฮะ นี่ตอนนี้ Attack ผมอยู่แปดร้อยนะฮะตัวหลังนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันจะบวกขึ้นมาสามร้อยสี่สิบเลยนะ นี่เพียงแค่ว่าคุณใส่เข้าไปนะฮะ หนึ่งสองสาม ฟึบโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะฮะอ่ะลองถอดออกนะฮะ สองสี่เก้าตัวหน้าตัวหลังแปดหนึ่งแปดนะฮะพอใส่เข้าไป ฟึบหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับผมนะโอ้โหนี่ครับ ของจริง แล้วก็ได้ strength บวกมาอีกสิบด้วยนะฮะแบกของเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะฮะ โอ้โหอันนี้ของชิ้นเดียวนะราคาเป็นหมื่นนะฮะ โอ้โหดีมากเลยนะฮะ damage นะฮะแรงแบบว่าสะบัดเลยนะเราไปลงดันเต่าแดงกันนะครับผมนะปะพร้อมกันแล้วก็ไปดูดันเต่าแดงกันนะฮะ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าเต่าแดงแล้วนะครับ <laughs> โอ้ บอกเลย เอ ที เค บวกขึ้นเยอะขนาดนี้ตีบอสแรงขึ้นขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามายิง แบบ test damage กันนิดนึงนะครับสำหรับ ไม่มี Cherub Coronet นะครับไม่มีเซราทองนะ เอ ที เค เราอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามายิงแล้วเรามา test กันนะฮะ ว่า damage ขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะ โอเค กด no limit นะครับ ยิง ติด dog eye นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ อ่า หนึ่งสองหนึ่งสามนะ ใส่ Cherub ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าไม่ติด dog eye เท่าไหร่ ติด dog eye หนึ่งหกโอ้โห หนึ่งหกเลยเหรอ หนึ่งสี่ โอ้ แรงมาก ติด dog eye ขึ้นหนึ่งหกเลยเหรอ แรงจัด อ่าเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห หนึ่งสี่เพื่อน โอ้ แตกอย่างเร็วเลยนะครับ โอ้หนึ่งสี่ ติด dog eye ขึ้นหนึ่งหกนะครับ damage เป็นที่น่าพอใจมากนะ <laughs> เพราะว่า แรงขึ้นเยอะมากนะ เออ ถือว่าแรงขึ้นเยอะจริงๆนะครับ damage พุ่งเนาะ มันพุ่งขึ้นมานะฮะ เออ โอ้ สองแสนนอนๆนะฮะ เดี๋ยวเราไป อะไรที่เลือดเยอะๆอีก เอ โอ จี เอช ซี แล้วกัน เดี๋ยวไป เอ โอ จี เอช ซี บ้างแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกัน มา เดี๋ยวเราเข้าไปหวดแอมดาเลียสดำกันนะครับ <laughs> เย้ ลูกธนูพอปะสองพันกว่า น่าจะได้แหละ เพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรมากนะ หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่ามี <laughs> อ่ะโอเคปะ ต้องกดพุดดิ้งไหม ไม่จำเป็นต้องกดหรอกมั้ง ผมว่า เริ่มเลย ไม่ต้องรอนะครับ ยืนยิงไกลๆก็ได้นะครับ นี่เรนเจอร์ยิงสุดจอไป หมาล็อกไปนะครับ ปึ๊บ หมากัดนะครับ no limit ยิง โอ้โห ดอกเท่าไหร่วะเนี่ย สองล้าน สองล้านกว่า สองสี่ โอ้โห มาล็อกครับ สบายสบายยิง สองสี่สองสี่ ยิงฟรีครับ โอ้โห เอา ยิงไป ยิงไป วิ่งหนีก่อน ผมต้องเอาพานาเซียมาด้วยนะครับ ดอกละเจ็ดแปดแสนครับเพื่อน แปดกว่า โอ้ ยิงไปครับ เอ้าหมากัดไม่โดน หล่อยิงไปหล่อยิงไป พอมาสู้กับบอสที่แบบเลือดเยอะๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยื้อมือดีนะครับ เอ้าตายแล้วเหรอ <laughs> กด no limit คิดว่าจะกด no อีกรอบหนึ่งนะ เออ โอ้ ก็สบายสบายเพื่อนเนาะอันนี้ก็ มาลงได้แหละแต่ว่า damage แล้วก็ปิดช้านิดนึงนะฮะ ปิดก็ ถามว่าช้ามันก็ไม่ค่อยช้ามากเลือดบอสเลือดสองพันล้านใช่ไหมมันก็แป๊บเดียวแหละ เออนึกว่าจะกด no limit อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆก็ตายนะ ตอนนี้เราติด no limit ก็โดนไปหลายร้อยล้านอยู่ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ นี้เดี๋ยวปรับ balance ใหม่ skill แอมโบออกแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นก็เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ น่าจะเล่นสนุกขึ้นด้วยนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ตอบโจทย์นะฮะ ใครที่กำลังมองหา item นะฮะสักชิ้นหนึ่งนะฮะดีๆนะครับในการใช้นะครับ สายอัพ INT ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบนะครับก็แนะนำ Cherub Coronet นะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะครับ แต่ attack เยอะตีบอสแรงขึ้นนะครับ สบายเลย damage ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าครับ ก่อนไปก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมนะ ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ